สวัสดีครับ สำหรับวิดีโอนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการดู สินค้า บน Lazada ว่าสิ่งที่เราจะขายเนี่ย มันมีคนค้นหาไหมแล้วก็มีคนที่เขาใช้ keyword อะไรกันนะครับในการ search หาสินค้าที่เราต้องการขายเราจะได้นำสินค้ามาขายให้ถูกกับความต้องการของลูกค้าแล้วก็ใช้ keyword ที่ถูกต้องนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวผมพาไปที่หน้า Lazada ก่อนนะครับเป็น lazada.com นะครับ แต่หลังจากที่เราเปิดหน้า lazada.com มาแล้วนะครับ นะเราก็จะไปเจอหน้าตัวนี้ที่เขาเรียกว่า หน้า search นะครับหรือหน้าค้นหาสินค้า เนาะ อย่างสมมติว่าวันนี้นะครับวันนี้ผมอยากจะขาย เครื่องดูดฝุ่นนะครับ ในรถยนต์แล้วกันนะเครื่องดูดฝุ่นในรถยนต์นะฮะ ผมอย่างแรกเลยธรรมชาติของคนหรือว่าคนที่ค้นหาสินค้าเนี่ย เขาต้องการอะไรนะครับเขาก็จะพิมพ์คำพูดนั้นขึ้นมาก่อน เนาะ แล้วอย่างผมอยากจะซื้อหรืออยากจะหา สินค้าเอามาใช้เนี่ยเนาะเป็นเครื่องดูดฝุ่นในรถยนต์เนี่ยแบบนี้นะครับ ถ้าเราสังเกตดูนะครับ ผมพิมพ์แค่คำว่าเครื่องดูดฝุ่นเนี่ย มันก็จะมี คำที่คนเขาค้นหากันไว้ก่อนหน้านี้นะครับ อันที่สองคุณสังเกตดูนะครับเขาบอกว่าเครื่องดูดฝุ่นมีล้อ เครื่องดูดฝุ่นไม่มีถุงเก็บฝุ่น เครื่องดูดฝุ่น blower นะครับแล้วก็เครื่องดูดฝุ่น UV light เครื่องดูดฝุ่นไร้สาย แยกส่วนได้มีถุงเก็บฝุ่น นะ อันนี้เป็นคำค้นหาที่ลูกค้าต้องการหาสินค้าที่เขาต้องการ นะคราวนี้เรา สินค้าที่ผมจะเอามาขายเนี่ยมันเป็นเครื่องดูดฝุ่นในรถนะครับผมก็จะเพิ่ม คำเข้าไปนะครับคำว่าในรถ นะครับ สังเกตดูนะฮะเนาะเครื่องดูดฝุ่นในรถยนต์ เห็นไหมฮะนะครับเวลาที่เราพิมพ์มาปั๊บนะครับมันจะมีคำว่าเครื่องดูดฝุ่นในรถไร้สาย เครื่องดูดฝุ่นนะครับเครื่องดูดฝุ่นจิ๋วไร้สาย นะเครื่องดูดฝุ่นที่มีประกันคำพูดพวกนี้ก็คือคำที่ลูกค้า ค้นหา นะในเมื่อเรารู้อย่างนี้แล้วว่า สินค้าที่เราเอามา search ที่เราต้องการขายเรามา search บนหน้า Lazada แล้วเนี่ย ก็มีคนต้องการหาก็แสดงว่าสินค้าที่เราจะเอามาขายเนี่ย ก็มีความต้องการของลูกค้าเหมือนกันเนาะแต่เวลาที่เราจะหามาขายให้ตรงกับลูกค้าเนี่ยเราก็ต้องดูนะครับอย่าง อันแรกเลยที่เป็นระดับต้นๆเลยเนี่ย ลูกค้าบอกว่า อยากได้เครื่องดูดฝุ่นในรถ แต่แบบไร้สาย นะเราอาจจะหาสินค้า ที่เป็นเครื่องดูดฝุ่นในรถเนี่ยที่มันไร้สายเนี่ยนะครับเอามาขายบน Lazada ได้ ก็เพียงเท่านี้ครับเป็นเทคนิคง่ายๆในการ search ดูว่าสินค้าที่เราต้องการนำมาขายเนี่ยมีคนต้องการซื้อไหมหรือ ว่าเราจะเอามาต่อยอดโดยการ เครื่องดูดฝุ่นที่เราต้องการนำมาขายเนี่ย ปกติเป็นแบบธรรมดามีสายแต่ว่าลูกค้าต้องการแบบไร้สาย เราก็เป็นไอเดียในการไปหาสินค้าที่เป็นเครื่องดูดฝุ่นในรถแต่ว่าไร้สายแบบนี้ เอามาขายให้ลูกค้าได้เนาะลอง search ดูนะครับ ง่าย ก็จะมีเห็นไหม นะครับ มีคนที่ ขายสินค้าแบบนี้อยู่แล้วก็มีความต้องการของลูกค้าด้วยนะครับ ที่เข้าไปดู เนี่ยครับ เนาะ ถ้ามีการให้ดาวแบบนี้แสดงว่าสินค้าเนี่ยถูกขายไปแล้วนะครับถูกขายไปแล้ว นะเพราะคนที่จะมาให้ดาวได้เนี่ยก็คือคนที่ซื้อสินค้าไปแล้วเท่านั้นนะครับ เนาะก็นี้เป็นวิธีการเช็คสินค้าแบบง่ายๆนะครับที่เราสามารถที่จะใช้ก็อย่าลืมลองเอาไปใช้ดูนะครับเพราะว่าผมก็คิดว่า น่าจะมีหลายคนนะครับที่ติดตามผมเนี่ยนะครับขาย Lazada เป็นอาชีพประจำแล้วก็ขายเป็นอาชีพเสริมเนี่ยทุกคนสามารถลองใช้วิธีการนี้ดูได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอามาฝากเพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ